สมัยรัชกาลที่4เนี่ยเป็นการปฏิวัติการเขียนภาพจิตรกรรมเลย คือมีการดึงเอาลักษณะภาพเขียนแบบตะวันตกเข้ามาใช้ จิตรกรที่เนี่ยเขาต้องการจะนำเสนอสิ่งใหม่ผ่านภาพต่างๆขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์จริงด้วยของณเวลานั้นความนิยมในศิลปะความเห่อของใหม่ในแต่ละยุค คนในยุคก่อนหน้าเรา50 ปี100 ปีเขาถ่ายทอดมาให้เราอันนี้ก็เหมือนแคปซูลเวลา
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดมหาพฤฒารามนะครับ ซึ่งภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่ 4 เล่าเรื่องการสังคายนาพระไตรปิฎก เล่าเรื่องปริศนาที่จะต้องถอดรหัสกัน แล้วก็มีฉากวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือว่า ถ้าสถาปนิกมาดูจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งหมายถึงภาพวาดบนฝาผนังเขาจะมองเห็นอะไรในภาพเหล่านั้นโดยเฉพาะมองจากความคุ้นเคยในวิชาชีพของเขานะครับ เราจึงเชิญคุณวัฒนยูเทพหัตถีสถาปนิกมาร่วมชมจิตรกรรมในวันนี้ ตั้งใจว่าวันนี้จะพาพวกเราไปเห็นอะไรในจิตรกรรมฝาผนังบ้างครับ
ครับก็อยากจะพาไปชมสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่4นะครับซึ่งมันมีทั้งสถาปัตยกรรมแบบไทยแบบตะวันตกนะครับแล้วก็จะชี้ให้เห็นว่าลักษณะพิเศษของสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูด้วยกันเลยนะครับเชิญครับ เมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถของวัดมหาพฤฒารามแล้วนะครับ เราจะพบว่ารอบตัวเราเต็มไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เราจะมาถามคุณวทัญญูว่าภาพรวมของจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดมหาพฤฒารามเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรสำคัญยังไงครับ
ความสำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่ 4 บางท่านอาจจะไม่ทราบเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 4 เนี่ย เหมือนกับเป็นการปฏิวัติการเขียนภาพจิตรกรรมเลย
ครับ
นะครับจากเดิมที่เราเขียนแบบประเพณีนะครับปลายรัชกาลที่ 3 ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับวัดใดที่รัชกาลที่ 4 ท่าน ทรงปฏิสังขรณ์ทรงบูรณะหรือทรงสร้างใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการเขียนภาพใหม่คือมีการดึงเอาลักษณะภาพเขียนแบบตะวันตกเข้ามาใช้มีศิลปินนะครับมีช่างคนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือขรัวอินโข่งท่านก็ได้นำเอาวิธีการเขียนภาพแบบฝรั่งมาประยุกต์กับภาพเขียนแบบไทย
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปเรียน
ใช่ครับ
มันก็เลยเกิดงานที่เรียกว่ากลุ่มสกุลช่างขรัวอินโข่งขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่าทุกที่ที่มีงานเขียนลักษณะนี้จะเป็นฝีมือขรัวอินโข่งเอง
ใช่ครับบางที่ ถ้าไม่ได้เป็นฝีมือท่านเองท่านอาจจะแค่กำกับ อาจจะกำกับและให้ลูกศิษย์เขียนนะครับเพราะว่าอย่างวัดที่เรารู้จักกันจริงๆก็คือวัดบวรนิเวศ
ครับ บวรนิเวศบรมนิวาส
วัดบรมนิวาสอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าท่านอาจารย์เขียนจริงๆใช่แล้วก็ฝีมือก็ฉกาจฉกรรจ์
เป็นขรัวอินโข่งแน่ ครับ
นะครับในขณะที่วัดที่มีรองลงมาอย่างเช่นที่วัดมหาพุทธารามวัดเปาโลหิตน่าจะเป็นลูกศิษย์นะครับเพราะมีเค้าโครงแต่ว่าฝีมือไม่ได้ฉกาจฉกรรจ์เท่า
สไตล์ที่เราดูแล้วรู้ว่าเป็นขรัวอินโข่งเนี่ยเราดูจากองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
สองสามเรื่องครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยงานของอาจารย์ขรัวอินโข่งเนี่ยก็คือจะมีอาคารแบบฝรั่ง อาคารแบบตะวันตกเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบของภาพเนี่ยจำนวนมากแล้วก็อาคารแบบตะวันตกพวกนี้เนี่ยนะครับวิธีการเขียนเนี่ยจะไม่ได้เขียนแบนๆเหมือนภาพไทยสมัยก่อนแล้วจะมีหลักที่เราเรียกว่าทัศนียภาพหรือ perspective นะครับเข้ามาใช้ ภาพเขียนไทยรุ่นเก่าเนี่ยผนังอาคารก็ปิดหมด
ทึบปิดหมด
นะครับอันนี้จะเปิดออกแล้วก็มองเข้าไปเห็นข้างในเห็นคนที่อยู่ข้างในด้วย
ครับ
หรือภาพทิวทัศน์ที่มองเห็นระยะไกลอันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษอีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นได้ในงานของอาจารย์ขรัวอินโข่ง อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นการใช้สี จริงๆแล้วเนี่ยพยายามใช้สีเหมือนภาพเสมือนจริงนะครับการปิดทองเนี่ยไม่เยอะ
ครับ
การปิดทองตามตัวละครตามอาคารเนี่ยน้อยมากนะครับเขียนเหมือนภาพเขียนของฝรั่งในยุคประมาณรัชกาลที่ 4
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณวัฒนยูพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องขอแรงให้นำชมเป็นจุดๆที่มันเป็นตัวอย่างเราจะเริ่มจากด้านไหนดีครับ
เอาตรงข้ามพระประธานเลยครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ดูตรงกลางก่อนเลยนะครับปกติเนี่ยภาพตรงข้ามพระประธานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นภาพมารผจญ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าการจัดองค์ประกอบที่เนี่ย เล่าเรื่องของพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นก็จะมีตู้พระไตรปิฎกเนี่ยวางอยู่3จุด2ตู้ข้างบนเนี่ยเผยตรงกลางของกลางผนังเลยเนี่ยน่าจะเป็นท่านอาจารย์โขยินโคอาจจะวางองค์ประกอบแบบนี้นะครับก็คือว่าให้ตรงกลางภาพเนี่ยเน้นภาพที่เป็นทัศนียภาพเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยจะเห็นต้นไม้ใหญ่พันเกี่ยวกระวัดกันนิดหน่อยนะครับ แล้วเปิดช่องระหว่างต้นไม้เนี่ยมองเข้าไปเห็นภาพทิวทัศน์ค่อยๆเป็นอาคารแบบฝรั่งเนี่ยไปเปิดเห็นตรงกลางสุดเลยเป็นท้องฟ้าซึ่งสว่าง
สว่างมาก
สว่างกับพื้นที่รอบๆนะครับเพื่อให้มันเป็นไฮไลท์ขึ้นมา
ครับ คุณวทัญญูชี้ให้เราดูอีกมุมหนึ่งนะครับจะเห็นทั้งวิธีการเขียนภาพแบบตะวันตก วัสดุรูปแบบของอาคารก็เป็นแบบตะวันตกซึ่งมีจริงในยุคนั้นและได้รับอิทธิพลจากภาพถ่ายภาพเขียนผสมกันอยู่ตรงมุมไหนครับ
ใช่ครับ อยู่ทางด้านหลังนี้เลยครับตอนบนนะครับ
ครับ
อันนี้เราจะเห็นว่ามีรูปเหมือนเป็นโบสถ์นะครับแล้วก็ตัวโบสถ์เนี่ยเอาผนังด้านหน้าออกนะครับแล้วก็เห็นเป็นภาพทัศนียภาพเป็น perspective
ก็จะเป็นพระนั่งประชุมกันอยู่ข้างในจากองค์ใหญ่ๆแล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆตามระยะของการนั่ง
แล้วก็ perspective เนี่ยจริงๆในทางทฤษฎีมี2แบบ
ครับ
มีจุดนำสายตาเนี่ยจุดเดียวกับ2จุดอันนี้เราเรียกว่าจุดเดียวทัศนียภาพแบบมองไปรวมที่จุดเดียว
ครับ ครับ
นะครับ ต่ำลงมานิดนึงเนี่ยจริงๆเป็นอาคารประกอบแต่มีความน่าสนใจคือว่าเป็นอาคารที่เป็นทรงจั่วแบบกรีกนะครับแล้วก็มีเสาเล็กๆที่รับตัวหน้าจั่วเสาเนี่ยเป็นเสาแบบฝรั่งแต่ที่เขียนเนี่ยเขียนเล็กมากเล็กมากเนี่ยมันหมายถึงว่ามันไม่ใช่เสาก่ออิฐแต่ว่ามันเป็นเสาเหล็กหล่อเหล็กหล่อพวกนี้เราจะนำเข้าจากอังกฤษหล่อมาเป็นต้นๆเลยแล้วใส่เรือมาอันนี้มันเห็นชัดเจนว่ามันสลิมนะครับมันเป็นเสาที่เพรียวบางแล้วก็ได้เป็นเสาเหล็กหล่อนะครับ
ครับ มันจึงจะรับน้ำหนักไอ้ตัวจั่วแล้วก็โครงสร้างอาคารได้
ใช่นะครับแล้วก็ เริ่มต้นเจอก็สมัยรัชกาลที่4นี่แหละ
หมายถึงเราเจอจริงๆเหรอใช้งานจริงๆ
จริงๆครับในอาคารจริงๆก็ยังมีอยู่ครับ
ปัจจุบันยังมีเหลือสักหลังสองหลังให้ไปศึกษาไหม
น่าจะมีที่วัดราชประดิษฐ์ นะครับแต่ถ้าตอนรัชกาลที่5ยิ่งเยอะเลยอันนั้นมีหลายหลังมาก
ครับ
ครับ
พอเยื้องมาทางขวาของอาคารหลังนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับระเบียง
ใช่อันนี้ก็เป็นของแปลกเพราะแต่ก่อนเราไม่เคยทำระเบียงยื่นออกมาข้างนอกเป็นใหญ่ๆที่ออกมานั่งได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันรั่ว
แค่ชานบ้าน
ใช่อันนี้จะเห็นว่าเสาที่รับก็เป็นเสาเหล็กหล่อเหมือนกัน นะครับแล้วระเบียงเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเบานะเพราะว่าเมื่อใช้เสาเหล็กแล้วเนี่ยตัวคานตัวอะไรเล็กไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีราวลูกกรง
ครับ ครับ
มีราวลูกกรงซึ่งเป็นราวโลหะเป็นราวเหล็กเหมือนกันซึ่งนำเข้ามาเหมือนกัน
ครับ
ในยุโรปเนี่ยไม่ใช่ของแปลก แต่ของเราเนี่ยถือว่าเป็นของแปลกถ้าใครมีก็รวย
ครับ
นะครับมันคล้ายๆกับรั้วที่วัดประยูร
ครับ
ตอนนั้นที่มีการสั่งเข้ามาวัดรั้วเหล็ก
วัดรั้วเหล็ก ครับ
นะครับเป็นลักษณะเหล็กหล่อชนิดเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสั่งมาตอนรัชกาลที่4เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
อย่างที่คุณวัฒนยูบอกเราในตอนแรกนะครับว่าการเขียนภาพในสกุลช่างขรัวอินโขงนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นความโดดเด่นก็คือทัศนียภาพครับ คุณวัฒนยูมีตัวอย่างจะให้เราดูภายในพระอุโบสถของวัดมหาพฤฒารามแห่งนี้ครับอยู่ตรงไหนฮะ
อย่างอยู่ภาพข้างหลังผมนี่เลยครับ
ครับ
ปกตินะครับการเขียนภาพไทยเนี่ยตัวละครเนี่ยทั้งภาพเลยเนี่ยบางทีตัวเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
นะครับเป็นสัดส่วนเท่ากันหมดแต่ในภาพนี้จะเห็นชัดว่า ตอนล่างเนี่ยเป็นภาพที่เขียนระยะใกล้นะครับตัวละครจะตัวใหญ่นะครับก็ประมาณสมมติ10เซน15เซนนะครับ
อยู่ส่วนที่ใกล้ตาคนดูมากที่สุด
แล้วก็จะใส่รายละเอียดเยอะ ในขณะที่ขึ้นไปช่วงกลางเนี่ยเป็นภาพที่ถอยไปด้านหลังนะครับเราจะสังเกตว่าตัวละครเนี่ยอย่างคนกลางร่มเนี่ยพระที่ท่านซักผ้าอยู่ตรงนี้นะครับก็ตัวเริ่มเล็กลงนะครับอาคารก็เล็กลงต้นไม้ก็เล็กลง แล้วก็ขึ้นไปตอนบนสุดที่เป็นเส้นขอบฟ้าแล้วนะครับเห็นภูเขาเห็นต้นไม้เนี่ยจะเห็นสเกลต้นไม้ที่เล็กลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่น่ารักที่สุด ก็คือฝูงควายตรงนั้นที่มีเด็กเลี้ยงควายนะครับค่อยๆฝูงควายก็เดินเข้าไปในป่านะครับแล้วก็ค่อยๆหายไปลับจากสายตาอันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นเรื่องของ perspective เป็นทัศนียภาพที่น่าสนใจมากนะครับ
ครับภูเขาก็มีแสงเงาที่มาตกกระทบความไม่สม่ำเสมอของพื้นผิวภูเขามันเลยทำให้มีความเข้มความอ่อนของแสงที่ตกกระทบต่างกันไปก็กลายเป็นภูเขาที่สวยมากเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็น่าจะเป็นแสงตอนเย็น น่าจะเป็นแสงตอนเย็นเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะค่อยๆเรื่อยๆจากสีส้มๆไปเหลืองแล้วก็ไปขาว
ครับ ครับ
นะครับไม่น่าจะเป็นเช้านะครับ
ในภาพนี้นะครับยังมีสิ่งบ่งชี้ความเป็นยุคสมัยของรัชกาลที่4อยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือมีรูปเจดีย์โผล่ขึ้นมานะรัชกาลที่4ท่านมีพระราชนิยมเจดีย์ทรงลังกา
ใช่ครับ
ในขณะที่ก่อนหน้านั้นคือรัชกาลที่3จะนิยมพระปราง
ใช่
แล้วก็มีการย่อมุมอะไรก็ว่ากันไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุครัชกาลที่4ก็คือตัวช่อฟ้าชายคาของโบสถ์วิหารเนี่ยนะครับจะทำเป็นรูป ช่อฟ้าที่มีปากเป็นนกแก้วเป็นครุฑเราเรียกว่านกเจ้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของช่างในสมัยรัชกาลที่4เลยนะครับ
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าคู่กันเลยพระปรางทรงกลมทรงลังกา
ครับ
และนกเจ้านะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของงานสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่4
พูดภาษาปัจจุบันว่าเป็น signature
เป็น signature ใช่ครับ
นะครับ อีกมุมหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังในวัดมหาพฤฒารามนะครับที่คุณวัฒนยูจะพาเรามาดูนี้จะเห็นทั้งความเป็นฝรั่งเป็นไทยเป็นจีนประกอบเข้าด้วยกันซึ่งก็จะตรงกับบริบทของบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่4ครับ มีอะไรต้องสังเกตเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อย่างภาพนี้นะครับทางมุมขวาก่อนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นถนนในเมืองนะครับ ตัวบ้านเรือนเนี่ยทำแบบฝรั่ง
ครับ
นะครับแต่ก็แอบมีวัดอยู่ข้างหลังบ้าน
ซึ่งวัดนี้ยังมีพระปรางอยู่แสดงว่าวัดนี้มีมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านั้นละ
อาจจะอยุธยารัชกาลที่3 นะครับ
เป็น ครับ แต่ว่ายอดของจะเป็นโบสถ์หรือวิหารก็ไม่ทราบได้
ตรงช่อฟ้ายังเป็นนกเจ้าอยู่
เป็นนกเจ้ารัชกาลที่4 แล้ว
ซึ่งอันนี้แอบบอกนิดนึงว่านี่สมัยร.4
ครับ
นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆแต่ยังเป็นสะพานแบบจีนสะพานโค้งเนี่ยต้องเป็นคนจีน
ครับ
ก็แสดงถึงว่าเรายังมีช่างจีนอยู่นะครับช่างจีนมีมาตลอดนะครับตั้งแต่ร.2
ครับ
ร.3นะครับร.4ก็ยังเป็นกำลังสำคัญ
สมัยรัชกาลที่5ก็ยังใช้ช่างจีนจำนวนหนึ่งอยู่
ใช่ครับ ลงมาถึงทางขวาล่างอันนี้ฝรั่งแท้เลยนะครับอันที่หนึ่งมีหอคอยตรงนี้ มันคือปล่องควัน
เตาผิงนะฮะ
นะฮะมันน่าจะเป็นบ้านฝรั่งที่มีเตาผิงเพราะอันนี้ เป็นอาคารที่ออกแบบเป็นแบบฝรั่งล่ะเพราะว่าจะสังเกตว่าเสาเนี่ยมีบัวตรงฐานแล้วก็มีบัวหัวเสาเนี่ย นะครับอันนี้ไม่ใช่เสาแบบไทยละ มีเหมือนชั้นลอยตรงนี้นะครับแล้วมีหน้าต่าง นะครับหน้าต่างอันนี้เนี่ย
หน้าต่างเป็นบานกระทุ้ง
จริงๆเป็นบานกระทุ้งฝรั่งเนี่ยจริงๆไม่ค่อยใช้บานกระทุ้งอันนี้เป็นลูกผสมอยู่นิดหน่อย
ครับ
แต่การเจาะช่องแสงข้างบนตรงนี้เป็นแบบฝรั่ง
ครับ
แต่กระเบื้องนะครับสังเกตกระเบื้องจะเป็นกระเบื้องจีนที่ปั้นปูนทับแนวอยู่นะครับเพราะว่าพอจะเป็นฝรั่งปุ๊บ slope หลังคาความลาดเอียงมันน้อยนะครับถ้าเราใช้กระเบื้องแบบไทยเนี่ยกระเบื้องเกล็ดเต่าเนี่ยมันรั่ว เพราะฉะนั้นกระเบื้องจีนเนี่ยมันมุงกับ slope น้อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นฝรั่งปนจีนแต่ที่ชัดคือตัวหน้าจั่วข้างหลังนี่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นทรงเลยตัวองศาของหน้าจั่วเนี่ยเป็นแบบฝรั่งแท้
ครับ
นะครับ
พอขึ้นไปข้างบนมันเป็นโบสถ์ทรงวิลันดาไหม
คล้ายๆโบสถ์สมัยรุ่นร.3 เหมือนกันนะครับก็คือไม่มีประดับช่อฟ้าใบละกา
รัชกาลที่ 3 แต่พอย้ายมาอีกนิดหนึ่งจะเป็นเจดีย์ทรงลังกาพระราชนิยมรุ่นรัชกาลที่ 4พร้อมกับช่อฟ้าที่เป็นนกเจ้าแล้ว
ใช่ อันนี้เหมือนร.3นี่เหมือนร.4
ครับเหมือนแบบสร้างไม่เสร็จยุคหนึ่งแล้วก็ทำต่ออีกยุคหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในหลายๆวัดในช่วงเวลานั้นจริงๆนะครับ
มาต่อกัน ใช่ครับใช่ใช่ แต่ความเป็นฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจริงๆก็ตอนรัชกาลที่3ก็เริ่มแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ภาพหนึ่งที่น่าทึ่งมากในวัดมหาพฤฒารามนะครับเพราะว่ามีการเอาสถานที่จริงมาเขียนแบบเหมือนจริงอยู่ในภาพที่มุมด้านซ้ายมือของพระประธานหรือขวามือเวลาเราเดินเข้ามาในโบสถ์
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เล่าเรื่องการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1นะครับเนื่องจากว่าการมันยังไม่แล้วเสร็จตั้งแต่กรุงธนบุรีท่านก็ทำต่อที่วัดสลักก็คือวัดมหาธาตุตรงท้องสนามหลวง
ครับ
พอเรา แหงนหน้าขึ้นไปดูภาพเนี่ยมันคือวัดมหาธาตุจริงๆแล้วก็มีข้อบ่งชี้ว่ามันเป็นวัดมหาธาตุในสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วยเพราะว่ามีการ ตั้งขบวนอัญเชิญพระไตรปิฎกที่สังคายนาแล้วเนี่ยไปประดิษฐานที่พระมณฑปภายในวัดพระแก้วนะครับ เราดูกันทีละจุดละจุดดีไหมครับคุณวทัญญูว่ามันมีอะไรที่ตรงกับสถานที่จริงและวาดได้เหมือนขนาดไหนนะครับ
ดีครับ ครับ
เริ่มจากตรงไหนดีฮะ
เริ่มจากทางขวาก่อนก็ได้ครับทางขวาเลยขวาสุดของภาพนะครับ มุมมองปัจจุบันเหมือนเรายืนอยู่ตรงสนามหลวงเนี่ยนะครับแล้วมองเข้าหาวัดมหาธาตุเนี่ย
ครับ
ขวามือเนี่ยคือวังหน้าพระบวรราชวังนะครับก็จะมีประตูอันนึงที่ออกมาสู่ถนนพระจันทร์
เขาทำจำลองไว้
ใช่เป็นกำแพงด้านข้างของมหาลัย
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็เข้ามาสู่วัดมหาธาตุตรงกลาง ก็จะเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าวัดนะครับจากด้านทิศตะวันออก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็จะเห็นตัวกลุ่มอาคารสำคัญก็จะมีตัวพระมณฑปแล้วก็จะเจอ
โบสถ์อยู่ด้านซ้ายวิหารอยู่ขวานะครับ
โบสถ์ซ้ายวิหารอยู่ขวา นะครับแล้วก็ยังแอบมีรายละเอียดเล็กๆนะครับอย่างเช่นเป็นมีกุฏิด้วย
กุฏิรัชกาลที่ 4 หน้าต้นโพ
ของรัชกาลที่ 4 นะครับ
ปัจจุบันอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
และพอหน้ากุฏิรัชกาลที่ 4 ปัจจุบันเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของวังหน้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถครับ
สุรสิงหนาถใช่ ไปทางมุมซ้ายนะครับก็อันนี้เขาเขียนเสมือนจริงเลยนะครับก็คือจะมีวัดพระแก้วอยู่ทางซ้ายมือของภาพนะครับกับพระบรมมหาราชวังเขียนตัวแนวกำแพงกับแนวป้อมที่อยู่รอบวังก่อนโดยไล่จากประตูที่อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับก็คือประตูวิเศษชัยศรีนะครับแล้วก็ไล่มามณีนพรัตน์แล้วก็ลงมาซ้ายสุดเป็นสวัสดิโสภาซึ่งตรงกับพระอุโบสถพอดี
กระทรวงกลาโหมครับ
นะครับด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับด้านในมีอะไรบ้างครับในวัดพระแก้วที่คุณปูเห็น
ถ้าเรามองเข้าไปก็จะเห็นตัวอาคารที่เป็นยอดปรางนั่นคือพุทธปรางปราสาทหรือปราสาทพระเทพบิดรในเวลาต่อมานะครับถัดไปยอดสีเหลืองๆทองๆนั่นคือพระมณฑปนะครับเป็นหอไตรนั่นเอง
ใช่
นั่นคือเป้าหมายของการอัญเชิญพระไตรปิฎกที่สังคายนาแล้วจากวัดมหาธาตุไปประดิษฐานที่นั่นและถัดไปนั่นนะสำคัญที่สุดเลยเจดีย์สีขาวๆก็คือพระศรีรัตนเจดีย์นะครับซึ่งสมัยรัชกาลที่4เนี่ยท่านสร้างทั้งอาคารสามหลังนี้ขึ้นบนแพลตฟอร์มคือฐานไพทีเดียวกันแล้วก็ตัวเจดีย์พระศรีรัตนเจดีย์เนี่ยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุปัจจุบันเราจะไม่เห็นเจดีย์สีขาวๆนี้แล้วเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่
ใช่
5 ท่านประดับด้วยโมเสกสีทองกลายเป็นเจดีย์สีทอง
ใช่เป็นโมเสก ใช่ครับ รายละเอียดเล็กๆในภาพนี้ครับถ้าเราคุ้นเคยเนี่ยเราเห็นว่าตรงถนนหน้าพระลานนะครับที่มุ่งหน้าไปลงท่าช้างเนี่ยขวามือคือตรงมหาลัยศิลปากรนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีวังเราเรียกวังท่าพระแต่ก่อนเราเรียกวังหน้าพระลานและในภาพนี้แอบเขียนกำแพงวังหน้าพระลานไว้นิดนึง
วังท่าพระ ครับ
นะครับตรงสุดกำแพงวัดมหาธาตุก่อนจะข้ามไปฝั่งพระบรมราชวังเนี่ยจะเห็นกำแพงมีใบเสมา ซึ่งกำแพงใบเสมาเนี่ยมันสื่อถึงว่าเป็นวังของเจ้าฟ้า
ครับ
แอบเห็นนิดนึงนะครับแต่รายละเอียดของตัวอาคารไม่ค่อยจะเหมือน
ครับ
วังท่าพระสักเท่าไหร่
พอเป็นการผลักระยะสุดสายตาตาม
นะครับ
วังท่าพระหรือวังหน้าพระลานไปเนี่ยผมจะเห็นเหมือนเสากระโดงเรือหรือเสาธง
น่าจะเป็นเสาธงสมัยก่อนเนี่ยนิยมถอดเสากระโดงเรือ
ครับ
นะครับมาปักเป็นเสาธงหน้าวัง นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนในยุคที่กรมบำราบปรปักษ์ท่านเป็นเจ้าของวังหรือเปล่านะครับเจ้าฟ้ามหามาลานะครับเพราะว่าท่านก็ต่อเรือท่านก็เป็นผู้บัญชาการทหารเรือในยุคหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้น่าจะพยายามเล่าเรื่องนั้นด้วย ครับผม
ส่วนอาคารที่ดูเป็นโบสถ์วิหารอันนั้นก็คือหอมณเฑียรธรรมภายในวัดพระแก้วนะครับ
ใช่
ก็อยู่ในตำแหน่งเนี้ยตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ครับซึ่งอันนี้จริงๆความสำคัญภาพนี้ก็คือว่าเป็นการเหมือนภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายทางอากาศนิดนึง ในสมัยรัชกาลที่ 4 ยังไม่มีครับยังไม่มี
มีไหมภาพถ่ายทางอากาศ แสดงว่าขรัวอินโข่งเนี่ย ต้องขี่นกขึ้นไปดู
หรือบอลลูน <laughs> นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นภาพสำคัญทีเดียวนะครับเป็นบันทึกเหตุการณ์บันทึกสถานที่ด้วย นะครับซึ่งก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ
และอย่างที่บอกว่าการมีพระศรีรัตนเจดีย์สีขาวเนี่ยมันเป็นตัวยืนยันช่วงเวลา
ว่าเป็นสมัยร.4
เพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่มีเจดีย์สมัยรัชกาลที่3เนี่ยตรงนี้ยังเป็นหอไตรหลังเดิมกลางน้ำนะครับพอถึงรัชกาลที่4จึงได้มีกลุ่มอาคารชุดนี้และเจดีย์องค์นี้ยังเป็นสีขาวอยู่
ใช่ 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 ใช่
พอเลยจากนั้นเข้าสู่รัชกาลที่5ก็เป็นเจดีย์สีทอง
ใช่ตอนนั้นเราเริ่มมีโมเสกของอิตาลี นะครับก็สั่งมาประดับเพราะว่าให้มันสวยขึ้น
ครับ
นะครับ
เราดูภาพมุมอื่นๆเนี่ยเป็นอาคารบ้านเรือนแบบจินตนาการหรือแบบที่ดูจากภาพถ่ายฝรั่งโปสการ์ดฝรั่งหมดเลยพอมาเจอภาพจริงจากสถานที่จริงของบ้านเราเองเนี่ยมันมีอะไรที่คุณวทัญญูอยากจะชี้บ้าง
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือจิตรกรที่เนี่ยเขาต้องการจะนำเสนอสิ่งใหม่ นะครับผ่านภาพต่างๆนะครับขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์จริงด้วยของณเวลานั้นเพราะทุกคนที่เขียนภาพเนี่ยสมมติผมเป็นคนอยู่สมัยรัชกาลที่4เนี่ยผมเคยเห็นภาพจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่3
ครับ
2 1ไปถึงอยุธยาเหมือนคนในยุคก่อนหน้าเรา50ปี100ปีเขาถ่ายทอดมาให้เรา
ครับ
อันนี้ก็เหมือนแคปซูลเวลาก็ส่งต่อมาถึงคนรุ่นเรานะครับผ่านมาอีก150 160ปีเราก็ได้เห็นภาพในอดีตอันนั้น
ครับ
นะครับผมคิดว่ามันเป็น information เป็นการส่งข้อมูลที่ดีมากนะครับ
ครับ
ผ่านภาพต่างๆเหล่านี้
ครับ การที่เรามาดูจิตรกรรมฝาผนังที่ใดที่หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งเนี่ย คนทั่วไปก็ดูตามสิ่งที่ตัวเองสนใจตามสิ่งที่ตัวเองถนัด
ใช่
เช่นผมเป็นนักอักษรศาสตร์ผมก็ดูเรื่องราว
ครับ
บางคนเข้ามาดูลายผ้าคุณวทัญญูเป็นสถาปนิกก็มาดู
ใช่
อาคารสิ่งก่อสร้างวัสดุที่ใช้
ใช่ ใช่ผมก็ดูเสาดูกระเบื้อง <laughs> ดูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมว่าเมื่อคุณปะทะกับจิตรกรรมฝาผนังที่ใดที่หนึ่งเขาควรจะทำตัวยังไงเขาควรจะละเลียดชมอะไรตามพื้นฐานของเขาขั้นตอนมันควรจะเป็นยังไง
จริงๆ 2-3 เรื่องอันที่หนึ่งอย่างที่คุณปูบอกก็คือว่าชอบอะไรก็ดูอันนั้น
อืม
นะครับแล้วก็เรามากี่ครั้งก็ได้
ครับ
ครั้งแรกเราอาจจะดูเรื่องราวครั้งที่สองเราอาจจะดูต้นไม้
ครับ
ครั้งที่สามเราดูคน
ครับ
นะครับมันก็ทำให้เรามารีพีทมาได้บ่อยๆใช่ใช่ครับ
เสื้อผ้าเครื่องประดับทรงผม อาคารสถานที่
ก็มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งท่านเคยพาชม จิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้ววังหน้าที่ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับแต่ก่อนเราก็ดูแต่ตัวละครดูแต่ตึก
อืม
เราไม่เคยสนใจต้นไม้พอวันหนึ่งเขาชี้ต้นไม้ให้ดูว่านี้ต้นไม้เขาเขียนเหมือนจริงนะมันเป็นต้นไม้ของฝั่งธนนะ
ครับ ครับ
มันเห็นต้นยางในวัดนะ
อืม
หลังจากนั้นเราเลิกดูภาพตรงอื่นแล้วดูแต่ต้นไม้ เราพบว่าเฮ้ยไอ้ background มันกลายเป็น foreground ให้เราคือ background ที่เราเคยเห็นมันเป็น background เนี่ย
อืม
มันกลายเป็นภาพที่เราสนใจขึ้น
ครับ
นะครับ
และการที่จิตรกรรมไทยปรับตัวไปตามยุคสมัยมีการเขียนภาพแบบทิวทัศน์มีการเขียนภาพแบบสมจริงมีแสงและเงาเนี่ยในสายตาของคุณวทัญญูเนี่ยมันก่อเกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้นมาบ้างครับ
จริงๆมันสะท้อนช่วงเวลาอยู่แล้วครับมันบอกถึงความนิยมในศิลปะความเห่อของใหม่ในแต่ละยุคสมัยรัชกาลที่1ถ้ามาเห็นอันนี้ตอนรัชกาลที่4ก็อาจจะบอกว่าโอ้โหอันนี้เป็นแบบล้ำยุคเกินไปหรือเปล่าอันนี้ทำนอกธรรมเนียมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเหมาะเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาถึงยุคเราเราก็บอกเขาไม่เห็นมีอะไรนี่เขาปกติดีนะครับ
ปกติเกินไปด้วยซ้ำ
<laughs> ใช่
จนบางคนยืนงงๆว่าแล้วจะให้ฉันดูอะไร
ใช่การมาดูจิตรกรรมนะครับจริงๆแล้วถ้าควรจะอ่านมาก่อนหรือไม่ก็มีคนที่พอรู้เรื่องมาชี้ชมมันจะทำให้การดูสนุกขึ้น
อืม
เรามีคนที่รู้มาชี้ชมให้ดูสักครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ติดปีกแล้วเราก็จะดูได้สนุก
ครับ และพอเราดูได้สนุกเนี่ยมีให้ดูทั่วประเทศไทย
ใช่ครับ
และแต่ละภูมิภาคก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองเพิ่มเติมขึ้นมานะครับท้ายที่สุดอยากให้คุณวทัญญูสรุปว่าคุณค่าของจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยๆของเรามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ โอ้ คำถามยากเนาะ <laughs> อันที่หนึ่งเป็นงานศิลปะประจำชาติ
ครับ
นะครับซึ่งมันบอกยุคสมัยบอกตัวตนของเรานะครับบอก
ความคิดความเชื่อ
ความคิดความเชื่อบอกเหตุการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นสมุดเล่มหนึ่งอ่ะเป็นบันทึกเล่มหนึ่งทางประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นคุณค่าอยู่ตรงในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยเยอะที่สุด
ครับ ครับ
นะครับเรื่องต่อมาที่ไม่แพ้กันเลยก็คือคุณค่าในเชิงศิลปกรรม
อืม
นะครับฝีมือช่างเขียนนะครับได้ไทยแท้ผสมจีนผสมฝรั่งนะครับและรวมไปถึงเทคนิคในการเขียนภาพด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นคุณค่าในเชิงของศิลปะ
ครับ
นะครับอันที่3เป็นคุณค่าในเชิงสถาปัตยกรรมคือจริงๆแล้วจิตรกรรมมันเป็นส่วนประกอบของสถาปัตยกรรม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมบางทีตึกข้างนอกมันอาจจะดูเหมือนกันนะครับหรือมันจะดูต่างกันมากในแต่ละยุคแต่จิตรกรรมคือตัวที่มันช่วยเสริมช่วยประกอบทำให้ ความ appreciate กับงานจิตรกรรมเนี่ยความที่เราจะชื่นชมตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยจิตรกรรมมันจะช่วยด้วยนะครับในส่วนนี้ด้วย
ในอีกแง่หนึ่งมันเสริมความศรัทธาในพระพุทธศาสนาด้วย เพราะเรื่องที่เล่าส่วนมากก็จะเกี่ยวเนื่องกับคัมภีร์เล่มต่างๆ ชุดความคิดต่างๆ หลักธรรมต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ในพระพุทธศาสนานะครับสำคัญที่สุดคือมันเป็นมีเดีย
ใช่ครับ
มันเป็นสื่อประกอบการสอนพระพุทธศาสนา
ถูก
และสอนประวัติศาสตร์ของประเทศชาติของเราด้วยครับ